สภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย กลุ่มสหภาคีธุรกิจจีน จัดงานมอบรางวัลแห่งปี ในโครงการส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานยอดเยี่ยมสู่อาเซียน กับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี ระดับอาเซียนครั้งที่ 8 ASEAN Plus Award 2024 Best Biz and Product เพื่อมอบให้กับนักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจภายใต้คุณภาพ และมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์ จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี หนึ่งในนักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว เปลี่ยนผิวให้ขาว สว่างกระจ่างใสดูดีมีออร่า กับสุพัชชาโซปพลัส ทั้งสองสูตร โดยมีทีมผู้บริหาร นำโดย คุณสมชัยเรืองอุไร ประธานบริษัทสุพัชชา SPC Thailand จำกัด พร้อมด้วยคุณเบญจวรรณศรีสลับ รองประธานบริษัทสุพัชชา SPC Thailand จำกัด คุณพิเชษฐ์เรืองอุไร CEO บริษัทสุพัชชา SCP Thailand จำกัด และคุณวราพรเรืองอุไร CEO บริษัทสุพัชชา SPC Thailand จำกัด เป็นผู้เข้ารับรางวัล ณ หอประชุมการตลาดกองทัพอากาศ และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สุพัชชาไทยแลนด์
ครับก็สวัสดีนะครับผม สมชัยเรืองอุไรนะครับเป็นประธานบริษัทสุพัฒชา SPC Thailand จำกัด
เบญจวรรณศรีสลับนะคะ เป็นรองประธานบริษัทสุภชา SPC Thailand จำกัดค่ะ
วราพร เรืองอุไรค่ะ เป็น CEO บริษัทสุพัชชา SPC Thailand จำกัดค่ะ
พิเชษฐ์ เรืองอุไรครับ เป็น CEO บริษัทสุพัชชา SPC ไทยแลนด์จำกัดครับ
ปลื้มใจนะครับและดีใจมันเป็นรางวัลหนึ่ง เป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้เราก็รู้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไงแต่รางวัลเนี่ยทำให้พวกเรานั้นมีกำลังใจที่จะสู้ต่อและเดินหน้าต่อนะครับดีใจครับปลื้มใจมากที่ได้รับเกียรติได้รับรางวัลอันนี้ครับก็คือทางบริษัทเราเนี่ยนะครับเรามีนโยบายบริษัทสุพัฒชา SPC Thailand เนี่ยเรามีนโยบายอยู่3ข้อที่เราเรียกกันว่า3วิน อันที่1นโยบายที่1ก็คือลูกค้าจะต้องได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนั่นหมายความว่าถึงสถานการณ์วัตถุดิบจะขึ้นยังไงเนี่ยเรายังคงราคาขายของเราเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้สินค้า อย่างต่อเนื่องนโยบายที่2ก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ ลูกค้าทุกท่านเนี่ยต้องได้รับสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์เป็นสบู่สมุนไพรเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการ test การทดลองนะครับได้การรับรองอย.ถูกต้องนะครับ ส่วน win ที่ 3 ก็คือตัวแทนเราที่มีอยู่หมื่นกว่ารายนะครับหมื่นกว่าคนในประเทศไทย และมีส่งออกไปอีก 6 ประเทศนะครับ ตัวแทนทุกท่านเนี่ยจะต้องมีรายได้ที่ดี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเดิม เพราะฉะนั้นผมอยากฝากว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ไม่ใช่ทางเลือกครับ เป็นธุรกิจของทางรอดนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยตกงานเยอะมาก เพราะฉะนั้นเรามาทำออนไลน์ตั้งใจทำออนไลน์นะครับ แล้วก็ตั้งใจขายตั้งใจเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าออนไลน์คือทางรอดครับไม่ใช่ทางเลือก เราทำสบู่ที่เป็นสมุนไพรนะครับยึดสมุนไพรหลักของไทยนะครับ เราก็จะมี น้ำผึ้งนะครับ มี พวกขมิ้นนะครับ มีส่วนผสมมะขามนะครับ เพื่อเป็นสมุนไพรไทยเลยนะครับที่ แต่โบราณโบราณที่ปู่ย่าตายายเราใช้มานะครับ และอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถส่งออกไปได้ถึง 6 ประเทศนะครับ นั่นคือสมุนไพรของไทยครับในล็อตล่าสุดเนี่ยเราทะลุไปถึง 3 ล้านก้อนนะครับ จากที่เราเริ่มมาแค่ ระดับพันก้อนนะตอนนี้ยอดขายล่าสุดล็อตที่ 19 เนี่ยเรามีออเดอร์สั่งเข้ามาทั้งหมด3,600,000กว่าก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจที่ สมุนไพรไทยเนี่ยเราออกไปถึง 6 ประเทศนะครับในอาเซียน แล้วก็ตอนนี้มีที่กำลังดีลล่าสุดของสวีเดนนะครับกำลังคุยกันเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆ ที่การส่งออกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการภาคภูมิใจจากบริษัทเล็กๆนะครับ กับพวกเราที่เป็นกลุ่มเล็กๆนะสามารถทำธุรกิจและทำสมุนไพรไทยเนี่ยให้ไปโด่งดังในต่างประเทศได้ครับ ตอนนี้สบู่เรามี 2 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 ก็คือเป็นสบู่สมุนไพรน้ำนมสดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่ผสม ไอ้น้ำผึ้งนะครับ ส่วนสูตรที่ 2 เป็นสูตรที่เราใช้ผสมน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งตัวนี้สูตรที่ 2 ที่เราทำเพิ่มมาเนี่ยเนื่องจากมี feedback จากลูกค้าที่ใช้เนี่ยว่าอยากให้เราทำเป็นผสมน้ำผึ้งเพราะตัวน้ำผึ้งเนี่ยเป็นส่วนที่ทำลดการอักเสบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ทำการทดลองมา 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็ผลออกมา โอเคและเป็นที่ดีมากถึงได้ผลิตในล็อตที่ 19 ซึ่งมียอดสั่งจองสบู่สูตรน้ำผึ้งเนี่ยประมาณ1,800,000กว่าก้อนนะครับ จากจำนวนทั้งหมด 3 ล้านกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของบริษัทสุพัฒน์ชัย SPC ไทยแลนด์ครับ ตัวนี้สำหรับของสบู่เนี่ยนะครับ เราจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือ5 ก้อนเนี่ย350 บาท พร้อมกับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายของสุพัฒชาได้ทั้งแบรนด์เลยนะซึ่งมีเราผลิตภัณฑ์มีหลายตัว นั้นเพียงแค่ว่านะสมัครสมาชิกนะครับ ได้สบู่ 5 ก้อนนะครับ แล้วก็จ่ายเงินแค่ 350 บาท ก็สามารถเป็นสมาชิกเป็นตัวแทนของบริษัทสุพัฒชา SPC ไทยแลนด์ซึ่งสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสุพัฒชาได้ทุกตัวครับ